กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว ถามว่าเป็นยามเพิ่นของเพิ่นขึ้นดีครับ
อืม สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนพบกันคือเก่าคือเดิมครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับจะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงปลานิลนะครับว่าวิธีการเลี้ยงของเพิ่นเลี้ยงแบบใดแหน่ตามผมมาครับพี่น้องครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมนายชัยสมพงษ์ครับ อยู่บ้านหนองพะคูนครับตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ครับ มีแรงบันดาลใจหรือมีความคิดจั่งใดจึงได้มาเลี้ยงปลานิลครับผม
ก็มีแรงบันดาลใจเนาะครับเนาะก็ไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะก็คือว่าล่ะหาเช้ากินค่ำเนาะต้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านะครับเพื่อที่สิไปทำงานนะครับเพื่อสิให้งานกับเพิ่นนะครับบัดนี้ผมคิดว่าถ้าแม่นว่าอยู่พู้นกับอยู่บ้านเราเนาะครับเนาะมันก็สิอยู่บ้านเรามันสิง่ายกว่านะครับมาอยู่บ้านเราก็มีที่บ่ต้องหลายก็ได้นะครับผมมีความคิดที่ว่าถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็อ่าสิพอได้อยู่นะครับบ่ต้องตื่นเช้าตื่นสายยามใดก็ได้ครับจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ ครับเนาะ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงปลานิลทั้งหมดจักตัวครับผม
เลี้ยงปลานิลอยู่นี่สองบ่อนี่ก็ประมาณหมื่นตัวครับผมรวมรวมเบ็ดเสร็จหมื่นตัวครับผม
ประมาณหมื่นตัวเนาะ เอ่อ เอ่อ ซื้อ ซื้อมาตัวละจักบาทครับผม
ซื้อมาตัวละบาทครับผม
ซื้อมาตัวละบาทเนาะ
ตัวละหนึ่งบาทครับ
เอ่อ อยากทราบวิธีการเลี้ยงนะครับตั้งแต่เริ่ม เริ่มต้นเลยตั้งแต่เราซื้อพันธุ์ปลามาเลยครับ จน
วิธี
จนถึงทุกวันนี้ล่ะ
ครับผม
ครับ
วิธีเลี้ยงนะครับก็ผมก็เอามาอนุบาลไว้ก่อนนะครับเป็นเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็ปล่อยลงไปจั่งซี้นะครับปล่อยลงไป
ออนุอนุบาลใน ใน ในผ้าเขียวจั่งซั้นบ่ครับ
ในผ้าเขียวครับผมมาอนุบาล
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ครับผม
ให้ปลามันรอดให้ปลามันแข็งแรงก่อน
ครับผม
ครับผม ครับ การดูแลการให้อาหารเป็นจั่งใดแหน่
การดูแลการอาหารช่วงแรกแรกก็มื้อละสองเทื่อครับเป็นช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าแล้วก็ประมาณสี่โมงเย็นครับผมให้อาหารทุกวันครับผม
ครับ ทุกให้ทุกมื้อ
แต่ทุกวันนี้ผมมาปรับเป็นมื้อละเทื่อครับมื้อละเทื่อนี่ผมมีอาหารเสริมอย่างเช่นเป็นแหนแดงนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นผักตำลึงหรือสิเป็นผักบุ้งต่างต่างนะครับที่ว่าเป็นอาหารของผักนะเป็นพวกอ่าหลายหลายอย่างนะครับที่ว่าเอามาสับสับสับให้กินครับบางเทื่อผมก็เฮ็ดอาหารแบบอัดเม็ดให้กินนะครับเป็นมันก็มีแบบผมซื้อเครื่องอัดเม็ดมานะครับแบบเฮ็ดปกติก็สิคั้นคั้นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนให้กินเนาะครับเนาะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
บัดนี้มันปลามันหลายนะครับผมก็เลยเฮ็ดแบบมีเครื่องจั่งซี้นะมาช่วยแบบว่ามาผสมอาหารจั่งซี้นะครับ
มันสามารถลดต้นทุนได้เนาะ
ผสมแล้ว ครับผมเป็นการลดต้นทุนครับผม
การเลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรก เดือนแรก เราสิใช้อาหารจักโปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
เดือนแรกนี่ผมใส่อาหารประมาณโปรตีนจริงๆแล้วผมใส่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
ใส่อาหารสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับผม แต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนก็ใส่อาหารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ คืออัปโปรตีนขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ ตอนแรกนี่เราสิเลี้ยงอยู่ ใส่ สิให้เช้าแลง
เช้าแลงครับผม
ลง ลง ลงประมาณจัก จักหมื่น พอหมื่นตัวบ่
อยู่นี่ผมสั่งซื้อมาเบ็ดเสร็จมันก็เก้าพันครับ เพิ่นแถมมาพันหนึ่งก็เป็นหมื่นตัวครับผม
อ๋อก็ประมาณหมื่นตัว ตอนนี้เลี้ยงมาได้จัก จักเดือนแล้วครับ
ตอนนี้เลี้ยงมาบ่อนี้นะครับ บ่อนี้เป็นสิประมาณสามเดือนยี่สิบแปดมื้อครับ
สามเดือนเนาะ
บ่อนี้สามเดือนยี่สิบแปดมื้อ แต่บ่อพู้นเป็นสี่เดือนกับ สี่เดือนกับสองอาทิตย์ครับสี่เดือนกับสิบสี่สิบห้ามื้อ
ครับ เออ แล้วเรา เราเบิดหัวอาหารหลายบ่ครับผม
หัวอาหารนี่เบิดประมาณสี่สิบกว่ากระสอบครับผม
เบิดกว่าสี่สิบกว่าสอบแล้ว
สี่สิบกว่ากระสอบ
กระ กระสอบละจักบาทครับผม
กระสอบละสี่ร้อยสิบบาท สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบครับแล้วแต่โปรตีนนะครับแล้วแต่โปรตีนนะครับ
อ๋อ แล้วแต่โปรตีนเนาะ
โปรตีนครับ
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ได้ มีการจำหน่ายขายยังครับผม
ครับ ก็จำหน่ายครับ ปลาดุกลงห้ากระชังครับ จำหน่ายหมดแล้วยังกระชังหนึ่งครับที่เพิ่นเหมาไว้
บ่เอาเอาแต่ปลาดุก เอา เอาแต่ปลานิลนี่นะ
ปลานิลนี่จำหน่ายไปร้อยโลครับ บ่อเนี่ยครับ
ปลานิลนี่บ่ต้องรวมปลาดุก คือปลานิลนี่เบิด
ครับ
เบิดหัวอาหารประมาณเท่าใดครับ
ปลานิลนี่
เอาแต่ปลานิลอย่างเดียวนะ
ปลานิลอย่างเดียวนี่หมดหัวอาหารประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบสองกระสอบ
อ๋อ ยี่สิบสองกระสอบเนาะ
ครับผม
ครับ ข้อดีของปลานิลเนี่ย ที่เรามาเลี้ยงปลานิลข้อดีมันมีหยัง
ข้อดีของปลานิลเนาะครับเนาะ ข้อดีของปลานิลคือเป็น เป็น เป็นปลาที่แบบว่ากินพืชนะครับ เป็นปลากินพืช
ครับ
กิน แบบว่าเพิ่นบ่ต้องแบบว่าเพิ่นเป็นปลาแบบ ง่ายง่ายเลยก็คือว่าเพิ่นเป็นปลากินพืชกินหยังจั่งซี้นะครับ มันลดต้นทุนนะครับในการในการที่เราเลี้ยงครับผม
มันลดต้นต้นทุนได้เนาะ ครับ หลังจากประโยชน์แล้วเนาะ
มันมัน
ปัญหาในท่านที่พบ ปัญหาใน ในการที่ท่านเลี้ยงปลานิลนี่ ปัญหาที่ท่านพบเนี่ย มีหยังแหน่ครับผม
ปัญหาที่ผมพบก็คือว่าถ้าช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ปลามันก็ออกซิเจนมันน้อยนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ผมก็เลยแบบว่าติดระบบจั่งซี้ล่ะครับ เป็นระบบ เอ่อ ออกซิเจนแบบว่า
อืม
เป็นธรรมชาติเนาะครับ ออกซิเจนแบบธรรมดาจั่งซี้นะครับ มันก็สิสั่งออกซิเจนให้
ครับ
แต่ถ้าบ่มีตัวนี้ปลามันก็สิแบบว่า ยามเช้ายามแลงจั่งซี้มันก็ มันสิขึ้นมาหายใจนะครับ มันสิขึ้นแบบว่ามันสิขึ้นมาเป็นฝูงครับผม
อืมมันสิมาอ้าปาก
มาอ้าปากนะครับ
อ๋อ ครับ
บัดนี้มันสิเกิดการตายการหยังจั่งซี้นะครับ พอ พอได้ตัวนี้มามันก็สิลด ลดการตายขึ้น
โรคการตาย
ครับผม
พวก พวกปัญหาโรคเด้ครับ มีบ่
ปัญหาโรคบ่มีครับ ถ้าแม่นว่าระบบน้ำแบบนี้ครับ ของผมก็สิมีเลี้ยงแล้วก็ถ่ายน้ำครับ
อื
ระบบถ่ายน้ำก็สิมีตัวนี้นะครับเนาะ
ม โอ
พอ้เวลาน้ำเสียก็สิเป็นตัวนี้นะครับ เออ สมมุติว่าน้ำ สมมุติว่าน้ำระบบน้ำมันเสียปุ๊บ ตัวนี้ท่อตัวนี้ก็สิดำลงมาเลยครับ
โอ
มันก็สิ้ไหลออกนะครับ ถ่ายเทน้ำอัตโนมัติ
ปล่อยโอ้ถอยปล่อยออกจั่งซี้เลย
ครับผม เห็นบ่ครับ มันก็สิเป็นตัวเสียออกก่อนบัดนี้
อื ม
นะครับ
ครับโอ้สุดยอดเลยครับผม
ตัวนี้ก็สิเป็นระบบระบายน้ำแบบกึ่งอัตโนมัติเนาะครับเนาะ
ตอนนี้การถ่าย อ๋อกึ่งอัตโนมัติเนาะ
ครับผม
ครับอา
ก็สิมีแบบนี้นะครับ ก็สิมีระบบการถ่ายเทน้ำ
ครับสุดยอดครับเป็นแนวคิดที่ดี
ครับผม
ที่ปัญหานี่คือบ่บ่บ่มีเนาะ
บ่มีปัญหาครับถ้าเลี้ยง
ก็มีมีประมาณส่ำนี้แหละเนาะ
ครับผม
ในการเลี้ยงปลานิลพวกโรคพวกจุดด่างจุดหยังนี่บ่มีเนาะ
ครับผม บ่มีครับผม
ปัญหาการตายมีบ่ครับเอามาใหม่ๆ
เอามาใหม่ใหม่นี่บ่มีตายครับผม บ่ บ่ตายครับ
ตายน้อยเนาะ
ครับผม
คือส่วนมากพี่น้องก็ต้องถามแหล้วว่าเลี้ยงหลายปานนี้สิเอาไปขายไสการตลาดของท่านมีมีแนวคิดการตลาดจั่งใด
อ่าการตลาดของผมนะ ผมบอกจริงจริงนะว่า ถ้าเรามีสินค้าอยู่แล้วนี่เราบ่ต้องย้านครับ
ครับ
ถามว่าจริงจริงอะ ถ้าคนเลี้ยงจริงจริงแบบว่า คือว่าถึงเลี้ยงจริงหรือบ่จริงก็ช่างเนาะครับเนาะ เรื่องของการตลาดนี่ ถ้าเราบ่มีของเนี่ย เราอย่าไปพึ่งคุยเรื่องการตลาด
แม่น
นะครับ ถ้าเรามีของแล้วนี่ ผมบอกเลยว่าท่านสิบ่มีของขาย
ครับ
นะครับผม
ขอให้แต่ว่าสินค้าเรามีคุณภาพ
ครับผม สินค้าเรามีคุณภาพทุกอย่างนี่ ถ้าเรามีขายอยู่แล้วนี่ ผมบอกเลยครับ ขายได้ครับพี่น้อง
ครับ
ครับผม
ท่านท่านท่านการทำตลาดของท่านท่านทำตลาดแบบใดแหน่ขายทางใดแหน่ครับ
ตลาดนะครับเนาะตลาดของผมนี่บ่ต้องไกลครับ
มีทางเฟซทาง LINE ทางหยังบ่
ตลาดของผมคืออยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับเนาะ
อ๋อในชุมชน
ตลาดในชุมชนของเรา เสร็จปุ๊บนี่ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนี่ก็คือว่าทุกวันนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า ระบบต่างต่างมันก็ทันสมัยขึ้นเนาะครับ ก็ขายทาง LINE นำ ทางอินเทอร์เน็ตนำนะครับ
ครับ
ขายตามออร์เดอร์จั่งซี้นะครับ ขายทาง ทาง LINE ทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ทางขายทุกระบบแบบครับ
ครับ
เอาง่ายง่ายคือว่าปลาที่ผมเลี้ยงตอนนี้ก็คือจั่งปลาดุกก็ติดจองแล้วครับ
ครับ
ปลาดุกสองสามกระชังนี่คือว่าติดจองหมดแล้ว ก็ยังปลานิลนี่คือรอ รอน้ำหนักครับ
วัดน้ำหนักซื่อๆอืม
ครับผม ตอนนี้มีมีคนมาจองครับ รอน้ำหนักซื่อซื่อครับ
ต้องต้องเลี้ยงประมาณจักจักเดือนครับจั่งสิจำหน่ายได้
ปลานิลนี่นะครับ ตาม ตามที่เพิ่นเว้ากันว่าเลี้ยงสามสี่เดือนนี่ จริงจริงแล้วผมว่ามัน มันยากยากแหน่อยู่นะครับ นอกจากสิมีต้นทุนอีหลีจั่งสิเลี้ยงได้
ขาดหัวอาหารอย่างเดียวบ่
ครับผม แต่สำหรับผมนี่ผมว่าหกเดือน หกเดือน เจ็ดเดือนนี่ ตัวละโล
ก็สิเอ่อตัวละโลเนาะ
ตัวละครึ่งโลนี่ผ่านครับ ผมเพิ่ง ก็เพิ่งเลี้ยงมาห้าเดือนนะครับ ก็มีตัวครึ่งโลครับ มีตัวครึ่งโลอยู่ครับ
อืม ครึ่งโลอาจหกเจ็ดขีดอาจจะมีอยู่
ครับผม หกเจ็ดขีด
ปะปนกันไปเนาะ
ครับผม ปะปนกันไปครับ
ครับท่านฝากถึงพี่น้องเนาะที่อยากจะเลี้ยงปลานิลคือท่านนี่ให้คำแนะนำเพิ่นแหน่ต้องเริ่มเลี้ยงจั่งใดแหน่
ครับผม ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ว่าอยากเลี้ยงปลานิลเนาะครับเนาะ
ครับ
จั่งใดก็ถ้าท่านตั้งใจสิเลี้ยงนะครับบ่ต้องย้านครับผมเรื่องตลาดเรื่องหยังนะครับ ขอให้ท่านตั้งใจเลี้ยงให้ปลาท่านได้อายุแล้วก็ได้มีความสมบูรณ์เนาะ ได้เวลานะครับน้ำหนักได้
ครับ
เรื่องตลาดบ่ต้องเป็นห่วงครับ ผมว่าขายได้แน่นอนครับ เพราะว่าตามที่ผมเลี้ยงอยู่นี่ก็ ก็ติดจองอยู่นะครับเนาะ
ครับเราเลี้ยง
ก็ อยากฝากแนะนำพ่อพี่น้องครับเลี้ยงมาเลยครับ ช่วงสมัยซุมื้อเนี่ยครับเนาะ คือจั่งคำโบราณว่าคนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้าล่ะครับคือจั่งคนเนี่ย
ครับ
คนที่เขาเลี้ยงมาก่อนเขาอาจสิบ่เต็มที่
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงรุ่นหลังเขา เราเลี้ยงให้เต็มที่ครับผม รับประกันครับเรื่องตลาดครับผม ขายได้แน่นอนครับ
โอ้ บ่มีปัญหาเนาะ
ครับผม บ่มีปัญหาครับผม
ป เอ่อ ปลา ปลานิลนี่สาย สายพันธุ์หยังเนาะ ผมบ่ทันได้ถามอยู่
อันนี้เป็น ปลานิล อ่า เป็นปลานิลหมันครับ เป็นปลานิล ซี พี ครับผม
อ๋อ ปลานิลหมันเลย
ครับผม เป็นปลานิลหมันปลานิล
ซื้อมาตัวละ ตัวละบาทบ่
ตัวละหนึ่งบาทครับผม
อ๋อ ครับผม ซื้อมาแต่ไสเนาะท่าน
อันนี้ซื้อมาจากฟาร์มมาทางสุรินทร์ครับผม
อ๋อ ทางสุรินทร์เนาะ
ครับผม
จำหน่ายหนึ่งตัว ตัวละหนึ่งบาท
ตัวละหนึ่งบาทครับผม
คิดว่าเมื่อขายเรียบร้อยผลกำไรนี่ก็คงจะบ่ ก็น่าจะได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะท่านเนาะ
ครับผม <chuckles> ผลกำไรที่ก็คาดแบบเล่น ๆ กันนะครับ หนึ่งหมื่น ตัวเนาะ ปลานิลเฉพาะ หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ
เหลือจักแปดพันเนาะ
แบบ
ได้บ่ จั่งซี้
อ่า ถ้าว่าหนึ่งหมื่นตัวนี่ผมหักถิ้มไปจักสองพันนะครับ บ่คิด
เออ สองพันเหลืออยู่แปดพัน
อ่า เหลือแปดพัน แปดพันบ่คิดครับ ผมก็ ผมก็ตีเล่น ๆ ค่าหัวอาหารตัดอีกสามพันเหลือห้าพันตัว
เออ เหลือ
เหลือหาร เหลือห้าพันตัว ผมยังบ่ทันคิดเลยเดะครับ
เออ
ผมคิดแค่ว่าทั้งหมดสองบ่อนี่ ผมขอตัวละหนึ่งกิโล
เออ
นะครับ ตัวละหนึ่งกิโลนะครับเนาะ
ครับ
ผมขอแค่สามพันตัวพอครับ จากหนึ่งหมื่นตัว หนึ่งหมื่นตัวนะครับ ผมขอแค่
โอ้
สามพันตัวตัวละหนึ่งกิโลครับ
ครับ ขอได้ ขอหนึ่ง หนึ่งกิโล
ครับ ตัวละหนึ่งกิโลแค่สามพันตัวครับจากปลาหนึ่ง
กิ
หนึ่งหมื่นตัว
กิโลละหกสิบบาท
กิโลละหกสิบบาทครับผม
หกสามสิบแปด มื้อแสนแปด
ครับผม
ก็ ก็ถือว่าบ่ บ่ธรรมดาเนาะ
ครับผมก็
แต่มันก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงแหน่จักหน่อยเนาะท่านเนาะ
ครับผม ก็เรื่อยๆเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่นะครับ แบบว่าเราก็อยู่แบบ แบบว่าอยู่แบบพอเพียงเนาะ อยู่แบบพอเพียงครับ อยู่ให้พอเพียงให้เพียงพอนะครับเนาะ
ครับแม่นอยู่
ก็ฝากคิดไว้ว่าถ้าคนสิมาเลี้ยงมาคิดจั่งซี้ ถ้าสิหวังแบบคักคัก ผมว่าให้คิดใหม่นะครับ แบบว่า
ครับ
อยู่ดีมีแรงนะครับเนาะ คนเราสิอยู่สิกินจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับผม
ให้อยู่ดีมีแรงนะครับเนาะ เลี้ยงจั่งซี้นะ พอได้ขายได้อยู่ได้กิน พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพอได้ส่งลูกเรียนจั่งซี้
ครับ
ผมว่าสุขภาพร่างกายนะครับเนาะ
อ๋อ
ทุกอย่างที่เราปลูกมาในสวนในนาในไร่เราจั่งซี้เนาะครับเนาะ ปลูกมัน ปลูกผักกูด ปลูกบักพริก บักนาว บักพร้าวนะครับ ผมปลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาหม้องเดียวคือจบในคอร์สเดียวเลยจั่งซี้นะคือจั่งเช่นปลูกตะไคร้ครับนี่
ครับ ครับ
ใกล้นี่ปลูกตะไคร้ปลูกจั่งซี้นะครับ
อ๋อ
มาหม้องเดียวคือปลอดสารพิษครับ ให้ร่างกายเราอยู่ดีมีแรงครับ สมัยซุมื้อนี้เราอย่าไปคิดการไกลแรง
ครับ
ครับผม ผมก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะครับเนาะ ให้ว่าให้คิดแบบ แบบจั่งใดล่ะ ให้คิดแบบว่าให้เดินทางสายกลางครับผม
ครับผม
อย่าตึงจนเกินไปแล้วก็อย่าหย่อนจนเกินไปนะครับเนาะ แบบอยู่ อยู่แบบพอเพียงนะครับ นี่คือว่าอยู่แบบพอเพียงบางคนก็คิดบ่ถูกเดะ ต้องคิดให้ถูกครับ
อา ครับ อา ครับ
พอเพียงคือหยัง
อาครับ
ต้องไปแปลอีกเดะ
ครับ
ปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นให้มา แต่ลางคนก็คิดผิดคิดถูกแหน่แล้วแต่นะครับ
ครับผม
แต่สำหรับผมคิดว่า ให้ไปแปลคำว่าคำว่าพอเพียงคืออะไรครับ แล้วท่านจะพบประสบกับความสุข
ครับ
คือจั่งผมครับผม
โอ้ ตั้งแต่เว้ามานี่ถือว่าท่าน อ่า มีความสุขเนาะ
ครับผม ตั้งแต่ผมออกมาจากไอ้ที่ผมเฮ็ดงานนะครับเนาะ
โอ้
ผมเฮ็ดงานอยู่ อ่า อยู่ อ่า ฉะเชิงเทรานะครับเนาะเฮ็ดงานคิดเบิ่งติล่ะครับ
ครับ
ตื่นแต่หกโมงเช้าครับ หุงข้าวกินข้าวเสร็จแล้วลงงานแปดโมงเช้าเลิกสี่ทุ่มซุมื้อซุมื้อ
โอ้ ครับ
ครับผมเฮ็ดงานเนาะ
ผมบ่มีเว เวลา เวลาพักผ่อนเลย
ผมมีเวลา เวลาพักผ่อนมาอยู่นี่นะครับ มาอยู่บ้านเราเฮ็ดตามเวลาที่เราวางเองครับ
ครับ
อยากบอกว่าเรามาอยู่นี่เราเฮ็ดตามเวลาของเราเองนะครับ เราบ่ต้องให้ไผมาสั่งเวลาเรา
ครับ
นะ ปกติคือมนุษย์เราทุกคนนี่คือส่วนมากจะขายเวลา
ครับผม
นะครับ แต่ แต่ผมอยากฝากว่าทุกท่านที่อยู่บนโลกใบนี้หัดซื้อเวลาบ้างครับ
ครับผม
คำว่าซื้อเวลาไป search หาเอาครับ ซื้อเวลาคือหยังกับขายเวลา
ครับ
ครับผมแค่นี้ถ้าท่านรู้จักคำว่าซื้อเวลาท่านจะพบกับความสุข
ครับผม
ครับผม
ครับ ก็ ขอขอบคุณ ท่าน คุณพี่เนาะ คุณพี่หยังน้อผมจำ
ครับผม คุณพี่ชัยสมพงษ์ครับ
ผมชื่อชัยสมพงษ์เนาะ
ครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็มาให้ความรู้พี่น้องอย่างมากมายนะครับพี่น้องครับ
ครับ
การทำทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มีความสุขเนาะท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ผมเห็นท่านมีความสุข ผมก็มีความสุขนำคือกัน
ครับผม ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ครับผม
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากจะเข้ามาชม เข้ามาติดต่ออยากจะซื้อปลาไปกินสดสดนี่ ติดต่อได้ทางไหนแหน่ครับผม
ติดต่อได้ครับ หรือติดต่อมาทางมาเดอราวัน หรือเป็นดวงใจฟาร์มหนูฟุกซิ่งนะครับ หรือ
ครับผม
สิติดต่อคุณชัยก็ได้ครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดสี่ สี่สามเจ็ดสี่ หรือสิโทรไปอีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดสี่ ครับผม มาได้เลยครับ
เอาอีก เส้นทางไหนมา มาจากไหน จากไหนนะครับ แนะนำเพิ่นแหน่
อ่าเส้นทางนะครับ มาฮอดตำบลตาโกนนะครับ ถามมาฮอดในตำบลตาโกนแล้วบอกว่าหมู่บ้านหนองปลาคูนครับ หมู่สิบสอง
ครับ
ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ สามสามหนึ่งสองศูนย์
ครับ ครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับผม มาเบิ่งมาแยงครับ มักสิ่งใดชอบสิ่งใดมาครับผมมาฮอดนี่
มียินดีต้อนรับให้พี่น้อง
ยินดีต้อนรับครับยินดีให้ความรู้แล้วก็
ครับ
อ่า อยากศึกษาเรื่องหยังครับ ก็
ครับ คือว่า
เท่าที่ผมสิมีให้นะครับเท่าที่ผมมีความรู้
คือว่าเราก็เบื้องต้นเราก็ถือว่าประสบ ประสบสำเร็จเบื้องต้นเนาะ
ครับผมตอนนี้ก็
ครับ ก็
มีความประสบสำเร็จแบบเบื้องต้นนะครับ อาจสิ
ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยอีกเนาะ
ครับผม ผมต้อง
ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดมี มีหยังที่ดีดีก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้
ครับผม
ครับ
ด้วยความที่ว่าแบบว่าผมก็มาเฮ็ดแบบจั่งซี้เนาะ เฮ็ดแบบใหม่ใหม่นะครับเนาะ ก็ไปล่าชีวิตมาโดนแล้วนะครับ เพิ่งมาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ
ครับ
ถ้าไผมี
มาบ่
มีความรู้ที่อันนี้ผมก็ด้วยความยินดีครับผมก็ยินดีที่จะไปเรียนรู้ไปศึกษา
มา พบพ้อตัวจริงของเจ้าของ
ครับผม
เออ ว่ามีความสุขเนาะ
ครับผม
อ่า ครับ มื้อนี้ก็รบกวนเวลาท่านคุณพี่มา มาเนาะ ก็วันนี้นะครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกเทื่อหนึ่งที่มาให้ความรู้กับพี่น้องนะครับ อาจจะบ่ทันเบิดปานใดก็อาจสิสู่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมเองเลยเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ